ติสเข้าใหม่ครับสวยกริปปี 2021 สภาพนางฟ้าใครหาอัลติสสภาพกริปครับกระจกเดิมโครงสร้างเดิมสวยน่าใช้ยาง Bridgestone ปี 24 นะเบาะสีดำคอนโซลสีดำเบาะแน่นๆตึงๆใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 5,000 โลครับ นะเบาะดำคอนโซลดำรถสวยน่าใช้ครับอึดคุ้มทนนึกอะไรไม่ออกบอกอัลติสครับและคันนี้ได้ปี 21 ปีใหม่ๆแอร์หลังมีแล้วช่วงล่างปีกนกคู่ครับรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองใครหาอัลติสมือ2ตะคันปีใหม่ๆไปเลยปี 21 แบบนี้รีวิวให้ละเอียดดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ2ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งไปเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพคลังรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับทุกรุ่นรวมกันประมาณ400คันถ้านับเฉพาะอัลติสครับ50คันมีแน่นอนที่เพชรยนต์นะครับเป็นคลังอัลติสปรับสภาพพร้อมใช้ครับคัดรถสวยเกรด A มาให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะใครหาอัลติสครับโฉม new 1.6 รุ่น G ได้ปีใหม่ๆปี 2021 นะครับแล้วก็เป็น 1.6G อ่ะนะครับใครสนใจคันนี้เข้ามาแล้วนะเป็นคันเดียวเลยครับที่ได้เป็นปี 21 ครับสำหรับ 1.6G ครับโฉม new แบบนี้โฉมนี้ลูกค้าหากันเยอะครับน่าใช้เพราะอะไรหนึ่งเลยนะครับเป็นโครงสร้างแพลตฟอร์มใหม่ครับ TNGA โฉมแรกนะแอร์หลังมีให้แล้วนะเป็นอัลติสโฉมแรกครับที่มีแอร์หลังเป็น 1.6 รุ่น G โฉมแรกครับที่มีไฟโปรเจคเตอร์และ เป็น โฉม TNGA เนาะมันก็จะเป็นช่วงล่างแบบปีกนกคู่ครับเวลาขับไปไหนมาไหนผิวสัมผัสเข้ามาในตัวรถน้อยลงนะขับนุ่มๆครับได้สีบลอนด์นะสีบลอนด์คันนี้ไมล์แค่แสนนิดๆนะไมล์116,000ครับปี 2021 ราคาดี 519,000ครับฟรีดาวน์คุณจะผ่อนอยู่ประมาณสัก 8,700 8,800 ประมาณเนี้ยฟรีดาวน์ครับจัดเต็มราคารถผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทเองนะได้ปี 21อ่ะรถใช้งานมาประมาณ4ปีไมล์ประมาณ100,000เท่ากับว่าเขาเฉลี่ยใช้งานก็ปีละ 20,000 กว่าโลนะ วันหนึ่งก็วิ่งประมาณสัก 60-70 โลประมาณนี้นะครับ วิ่งกำลังดีไม่เยอะไปไม่น้อยไปไม่ได้วิ่งแบบเฉลี่ยวันหนึ่งแบบ150อะไรแบบนี้ไม่ใช่นะมันก็เหมือนเราขับรถไปทำงานอะนะเสาร์อาทิตย์มีขับไปต่างจังหวัดบ้างเล็กๆน้อยๆมันคือการใช้งานจริงครับและเป็นรถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าปอศูนย์แรกรับเข้าใหม่สภาพกริปนะพวกนี้ดูแลรักษาดีครับเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลตามรอบนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวดูแลนะครับบำรุงรักษาตามจากศูนย์เลยนะครับใครสนใจคันนี้ครับทักเข้ามาหาผมได้โดยตรงนะ065 951 3374 ไลน์ @pek152 ครับคันนี้ทะเบียน7326ครับได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะสำหรับ gen นี้นะมี daylight เหมือนเดิมครับ TNGA โฉมแรก 519,000 นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,700 8,800 ประมาณนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเดี๋ยวหาให้ครับ 2.69 มีนะครับไปกับเกียรตินาคินขอเครดิตดีสกอร์ A สกอร์ B 2.69 นะครับแล้วก็ถ้าเป็น5ปี 2.99 เอง6ปี 3.99 7ปี 4.49 ครับฟรีดาวน์ได้ จัดได้เต็มราคารถใครหาอัลติสปีใหม่ๆจัดคันนี้ได้เลยนะครับมาดูด้านหน้าครับไฟใสๆเงาๆใหม่ๆเลยนะกันชนหน้าครับสีเดียวกับตัวรถอันนี้คือแรกรับเข้าใหม่มีร่องรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมให้ดูร่องรอยเขาที่บอกว่ารถเกรด A อ่ะเป็นยังไงนี่คุณดูนะกันชนมีรอยเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะ ไม่มีแบบว่าชนแบบถึงโครงสร้างอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับไฟหน้าไม่เคยแตกไม่เคยร้าวนะคันนี้สภาพดีครับกระจกเดิมแท้รอบคัน กระจกเดิมก็ดีครับได้เป็น acoustic glass นะลดเสียงรบกวนภายนอกนะสเปคแบบจากโรงงานอ่ะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกไม่เคยร้าวนะสันเลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆครับโฉมนี้น่าใช้นะสำหรับอัลติสครับ519ซื้อได้ครับปี21ปีมันใหม่ไงนะครับล้อแม็กครับสภาพดี16นิ้วดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยยางอุ้ยคันนี้ได้ยาง Bridgestone ด้วยคุณนะได้ยาง Bridgestone ปี24หรือ25นี่แหละประมาณนี้นะยางค่อนข้างจะใหม่นะดอกยางเหลือเยอะนะที่เห็นขาวๆนี่มันเลอะพื้นนะครับแต่สภาพดีดอกยางเหลือเยอะครับยางคันนี้ผมจำไม่ผิดก็23 24หรือ25นี่แหละใช้งานต่อได้ยาวๆครับสันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆเลยนะไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำนะคันนี้สภาพดีเกรด A ครับใครจองมาเนี่ยผมตรวจรถให้ครับ215จุดโดยชิคเดี๋ยวให้ชิคมาตรวจรถนะครับค่าตรวจคันละ 1,600 นะกระจกพับข้างปรับพับและปรับไฟฟ้าครับสันเหลี่ยมคมด้านข้างคุณดูดิบอดี้สวยเลยนะโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทครับ นะคันนี้สวยเลยนะใครหาครับ ปี21อ่ะมาจัดคันนี้ได้เดี๋ยวเช็คยางยางปี24ครับยางปี24ยาง Bridgestone ครับปี24นะสภาพดีนะครับใช้งานต่อยาวๆด้านท้ายครับทะเบียน7326อ่ะคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ถอยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดให้นะ คันไหนไม่มีเซ็นเซอร์ถอยเดี๋ยวผมติดให้เพราะผมรู้สึกว่ามันควรจะมีอ่ะนะมันก็ช่วยได้เยอะนะเวลาถอยก็ ถ้าติดติดติดก็30เซน ตีดยาวๆนะครับมันบอกให้หยุดแล้วคือเหลืออีกแค่10เซนครับคุณควรจะหยุดหรือคุณจะถอยต่อนิดเดียวนะ10เซนนะครับถ้ามันตีดยาวคือ10เซนเดี๋ยวผมติดให้นะครับเซ็นเซอร์ถอยเดี๋ยวติดให้2จุดครับนะใครสนใจคันนี้ทักมาได้นะครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ครับ Line @pek152 นะครับติดต่อหาเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงครับให้คำปรึกษาด้านอัลติสได้ดีกว่าใครแน่นอนนะครับโหรีวิวมาน่าจะหลักพันคันนะแล้วก็ขายมาผมว่ามี 400-500 คันนะเฉพาะอัลติสนะครับอ่ะตัวล็อกด้านหลังครับเปิดแบบปุ่มล็อกไฟฟ้านะก็กดตรงนี้ครับกดค้างรีโมทแล้วกดสลักในตัวรถได้นะครับเปิดได้3ที่มาเช็คด้านหลังกันนะครับว่าโครงสร้างเดิมไหมนะครับไฟท้ายของแท้ของเดิมไทโคอิโตะครับซีลซิลิโคนนะสปอตเมนอาร์คต่างๆอยู่ครบครับหัวน็อตฝาท้ายไม่มีรอยแกะครับไม่มีรอยขันไขขยับไม่มีรอยประแจใดๆนะแล้วก็วิธีเช็คครับว่าฝาท้ายเดิมไหม มันเช็คได้2แบบอะถ้าแบบผมเปิดฝาท้ายอัลติสมันน่าจะเป็นพันคันใช่ไหม ผมก็เช็คน้ำหนักผมก็รู้แล้วถ้ามันเบาแบบหวงๆอะนะครับเบาแบบเบากว่าคันอื่นอะอันนั้นฝาท้ายมันน่าจะเปลี่ยนเพราะว่าถ้าฝาท้ายเปลี่ยนมี1จุดนะที่วิธีเช็คครับรูตรงเนี้ยมันจะทะลุลงไป นะครับคือพูดง่ายๆคือเขาน่าจะประหยัดเหล็กเนาะนะครับรูทะลุลงไปข้างในจะกลวงนะมันทำให้แบบเบากว่าครับนะแล้วก็สีข้างในตรงเนี้ยถ้าเป็นของเปลี่ยนมันจะเงาแวบเลยคันนี้สีด้านๆเดิมๆข้างนอกเงา นะครับข้างในด้านๆแบบนี้อันนี้คือเดิมนะแล้วก็ผมเช็คน้ำหนักตั้งแต่เปิดแล้วผมก็รู้แล้วถ้าคันไหนฝาท้ายเปลี่ยนผมเปิดดูแบบเนี้ย ผมก็จะรู้แล้วเฮ้ยมันเบาอ่ะผมจะเช็คก่อนเลยสีเงาไหมอ่ะเงาตรงนี้มีรูไหมตรงนี้มีรูอ้าวฝาท้ายคันเนี้ยเปลี่ยนขายไหม ไม่อยากขายครับผมข้ามเลยผมจะไม่เสนอให้ลูกค้านะผมรู้สึกว่ามัน ลูกค้าเอาไปเนาะวันลูกค้าบางคนดูรถไม่เป็นอ่ะ มา รับรถไปเขาไม่รู้หรอกเขามารู้ทีหลังมันไม่ดีนะครับก็เราก็บอกกันตามตรงนะก็อย่างคันนี้เดิมเราบอกเดิมนะสภาพดีเลยนะสังเกตนะครับคันไหนที่ผมเอามาถ่ายลงช่องคันนั้นซื้อได้เพราะก่อนถ่ายจะเช็คให้ละเอียดแล้วนะว่ามันจะต้องกริปอะนะครับอันนี้ไฟท้ายของแท้ของเดิมครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับนี่สภาพดีนะกระจกหน้าเดิมกระจกหลังเดิมซื้อได้คันนี้นะได้ปี21ด้วย519เองนะครับตะเข็บข้างสีด้านๆเดิมๆคานหลังตรงๆคมๆชัดๆครับ นะแล้วก็โค้ดต่างๆอยู่ครบๆเลยนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับผมสักหลาดสะอาดครับชมนี้ล้อสำรองได้เป็นล้อแม็กนะมาเช็คโครงสร้างหลังกันนี่ body สวยๆครับสีด้านๆเดิมๆแบบนี้แหละนะครับอันเนี้ยถ้าคุณเปิดมาคุณเจอข้างในเงาแวบนะคุณรู้เลยนะครับแก้ไขนะครับโครงสร้างหลังมานะน่าจะมีชนแบบจนถึงแบบ ซุ้มล้อสำรองเนาะแบบนั้นนะอันนี้คือเดิมแน่นอนสภาพดีนะครับล้อสำรองเป็นล้อแม็กครับ ตรงรุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้คุณดูนะไม่มีรอยออกครับไม่มีรอยทำใหม่ สีด้านๆเดิมๆนะวิธีเช็คนะครับประมาณนี้นะสำหรับท้ายนะวันนี้คลิปนี้นะครับให้วิธีเช็คฝาท้าย แล้วก็เช็คโครงสร้างหลังแบบละเอียดเลยนะครับใครสนใจครับอยากได้รถมือสองสักคันครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับเช็ครถให้คุณนะผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานครับตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับก็ มีใบ cer ครับการตรวจรถนะแล้วก็เดี๋ยวผมมีชิคมาตรวจรถให้อีกแล้วถ้าคุณหาอัลติสนะหาคันที่มันคุ้มค่าน่าใช้อ่ะผมเชื่อนะว่า3 ปีที่ผ่านมาแล้วกันไม่มีใครรีวิวอัลติสเยอะไปกว่าผมนะ ในประเทศไทยอ่ะผมกล้าท้าเลยอ่ะในประเทศไทยนะครับ คนรีวิวอัลติสนะครับ3 ปีหลังสุดไม่มีใครเยอะเท่าผมแล้วนะรีวิวมาเป็นพันคันแล้วนะครับ คันไหนสวยคันไหนซื้อได้คันไหนแบบไว้ก่อนนะผมบอกคุณตรงๆอ่ะด้วยความจริงใจนะครับนะไม่งั้น ขายไม่ได้มาหลัก500คันนะใน3 ปีนะครับใครสนใจอัลติสมือสองสักคันครับติดต่อเข้ามาไม่ว่าคุณจะสนใจปีไหนนะครับหรือรุ่นย่อยไหนนะ 1.6 1.8 1.8 ไฮบริดทักมาครับเดี๋ยวคัดคันที่คุ้มค่าน่าใช้ให้คุณนะสนใจทักมาครับ 0659513374 Line @pek152 ครับมา body ภายนอกแล้วก็โครงสร้างหลังผมพาดูแล้วมาดูภายในกันดีกว่ากุญแจ keyless ครับเรียบร้อยนะกุญแจเป็น keyless touch เปิดได้นะนี่ใบปอศูนย์ห้อยอยู่ครับ เขาบอกให้เข้าสู่ครั้งต่อไปตอน121ตอนนี้1116เท่ากับว่าคันนี้เพิ่งเข้าศูนย์โตโยต้ามา 5,000 กิโลนะโอเคไหมนะครับอันนี้ชัดเจนนะใบปอศูนย์ห้อยอยู่นะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาแค่ 5,000 โลคุณนะครับแล้วก็เบาะครับสีดำคอนโซลสีดำสภาพดีเลยนะครับไม่มีแบบว่าบุบน่าเกลียดอะนะคันนี้สภาพดีกระจกเป็นออโต้แล้วอันนี้ที่พับและปรับนะครับสำหรับตัว กระจกพับข้างนะครับอันนี้คือแลกรับเข้าใหม่นะเขาล้างภายนอกแล้วเขายังไม่ได้ล้างภายในนะครับมาถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะเผื่อใครสนใจนะปี21นะครับรถสวยน่าใช้นะอันนี้ก็มีกล้องบันทึกภาพนะครับเดิมๆจากโรงงานมาให้แล้วเดี๋ยวเช็คก่อนข้างหลังมีไหมข้างหลังไม่มีนะมีแต่กล้องหน้านะครับบันทึกภาพแบบของโรงงานเลยนะครับแอร์เป็นปรับดิจิตอล auto ครับ กด auto ได้นะอันนี้เปิดวิทยุ นี่เสียงดังแอร์เย็นนะครับขออนุญาตปิดก่อนดีกว่านะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับแบบนี้ก็ทักมาได้นะอัลติสโฉม gen ประมาณเนี่ยผมมีก็ปี19ปลายปีอ่ะจนถึงปี21ก็คือคันนี้ใหม่สุดแล้วนะ push start เรียบร้อยนะครับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi 7 speed ครับ change แบบ feel manual ได้นะบวกลบแบบนี้บวกลบแบบนี้เนาะ feel manual ได้กุญแจ keyless เรียบร้อยนะครับแบบนี้เอากดค้างเปิดท้ายได้ตามที่ผมบอกไป นะหารถไม่เจอกดตรงนี้นะครับแต่ไปกดเช้านะเดี๋ยวคนอื่นบ้านอื่นตื่นนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับ เบาะนะครับเป็นมีรูระบายอากาศนะเป็นผิวสัมผัส soft touch เป็น bucket seat แล้วแอร์แบ็กมี7ใบครับความปลอดภัยมีคู่หน้านะเสา A เข่าคนขับกันลื่นไถลมีคันนี้คอนโซลสวยครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยแบบถลอกเนาะตรงนี้บางคันมีรอยถลอกอะไรแบบนี้อันนี้แบบกริปเลยนะสภาพดีครับคันนี้ซื้อได้ไม่ผิดหวังครับประวัติศูนย์อยู่ครบก็เพิ่งเข้าศูนย์มา 5,000 โลอ่ะนะอันนี้ก็ชัดเจนเลยนะบอกกันตรงๆนะครับอ่ะข้างหลังครับเบาะแน่นๆตึงๆครับสีดำสะอาดสะอ้านแอร์หลังมีแล้วนี่คุณดูแอร์หลังเขา นี่มีแอร์หลังนะเปิดปิดจากสวิตช์หน้าได้นะครับเราก็เปิดปิดตรงนี้เองได้เหมือนกันนะอันนี้เขาน่าจะปิดอยู่อ่ะจริงด้วยคุณเห็นไฟดวงที่3ไหมสีเขียวๆอ่ะ อันนั้นเขาปิดแอร์หลังอยู่นะครับก็ถ้ากดสวิตช์ไฟขึ้นนี่คือปิดนะครับถ้ากดแบบไม่มีไฟขึ้นคือเปิดนะอันนี้คือเขาปิดอยู่แอร์ไม่ออกนะเขาปิดอยู่นะครับตรงนี้มีกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ก็ข้างหลังก็รองรับคาร์ซีทเด็กได้2เก้าอี้นะเบาะแน่นๆตึงๆสภาพดีเลยแอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวาครับนั่งแบบนี้นะครับก็ เข่าเหลือเยอะวันนี้ผมเตรียมตัวไปออกกำลังกายนะต้องขออภัยนะครับวันนี้วันพุธนะผมหยุดนะครับนี่นะก็เตรียมตัวไปออกกำลังกายเดี๋ยวจะไปฟิตเนสต่อนะครับต้องขออภัยด้วยมาถ่ายคลิปก่อนนะเช้านี้จะตั้งใจถ่ายสัก 3-4 คลิปแล้วค่อยไปเข่าเหลือเยอะครับ headroom เหลือเยอะพรมสักหลาดด้านบนไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมครับการันตีครับซื้อได้นะครับคันนี้ ไม่ผิดหวังอ่ะผมบอกเลยนะครับกระจกเดิมโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็สตาร์ทชึ่งเดียวติดระบบไฟระบบไฟฟ้าโอเคนะครับเช็คให้แล้วครับการันตีว่าซื้อได้ปี 2021 ครับโฉม new 1.6 รุ่น G ไม่ผิดหวังครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,700 8,800 อะ อยู่คุณอยู่ภาคไหนอยู่จังหวัดไหนทั่วไทยผมมีไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านครับสนใจคันนี้มาจับมาจองได้ 0659513374 Line @pek152 ครับมาดูไฟข้างหน้ากันไฟโปรเจคเตอร์ครับพร้อม daylight แบบนี้ มาเดี๋ยวผมพาพี่ๆมารับชมโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่าเมื่อกี้เราดูภายในภายนอกไปแล้วเนาะข้างหลังไปแล้วเดี๋ยวพาดูครับโครงสร้างทางด้านหน้าครับและด้านข้างทั้ง4ประตูเลยมาเช็คกันก่อนหัวน็อตครับนี่คมๆเดิมๆนะไม่มีรอยแกะขันไขขยับไม่มีรอยสนิมใดๆสติ๊กเกอร์มกครับปี21ย้ายมาอยู่ข้างๆแล้วแต่ถ้า19 20จะอยู่ข้างหน้านะ5จุดอันนี้ย้ายมาอยู่ข้างๆแล้วนะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับไม่มีรอยสนิมใดๆนะสภาพดีเลยนะซื้อได้ครับคันนี้การันตีอ่ะคุณอยากได้ปีใหม่ๆไปเลย คิดง่ายๆครับถ้าคุณซื้อปี19สมมตินะคุณซื้อปี19นะอันนี้ให้ข้อคิดนะ ปี19ราคาประมาณ4ปลาย479เงี้ย แต่คุณซื้อปี21ราคา519คิดง่ายๆครับใหม่กว่า2ปีใช้งานได้นานกว่า2ปี เห็นไหมมัน make sense ไหม ราคา diff กัน 40,000 บาทสมมติอ่ะ diff กัน 40,000 บาท 40,000 บาทก็ปีละ 20,000 ไงค่าเสื่อมเขาก็เดือนละ 1,800 นะครับคุณอยากใช้นานกว่าปี19ไหมอ่ะถ้าคุณอยากใช้กว่าคุณเอาคันนี้นะก็ใช้ได้นานกว่า2ปีนะครับใช้ได้นานกว่า2ปีก็ใหม่กว่า2ปีรอยหนีบชุบเบาะสีนะครับตรงนี้ต้องมีนะไม่มีคือโดนมานะครับคุณเปิดเจอบางคันมันไร้เรียบเลยอันนั้นคือเขาทำมาอันนี้คือเดิมเหล็กเป็นสีดำครับเขาจะชุบสีพื้นคือสีนี้ robot จะคีบแล้วไปชุบในเบาะสีแล้วขึ้นมาอบนะมันเลยมีรอยแบบนี้ถ้าเปิดซ้ายขวานะประตูซ้ายประตูขวาหลังนะครับไม่มีคือ น่าจะทำอะไรมาสักอย่างไม่ต้องซื้อนะครับถ้าเจอแบบนั้นคุณไม่ต้องซื้อนะเขาน่าจะทำโครงสร้างด้านข้างมานะครับ คลิปนี้ก็สอดแทรกนะครับวิธีการดูรถด้วยนะอ่ะใครสนใจคันนี้ครับทักมาได้เลยนะไม่ผิดหวังนะปี21ครับไมล์แค่110,000นะผ่อนอยู่ประมาณ 8,700 8,800แบบฟรีดาวน์นะหารถมือสองทั้งทีครับมันอยู่กับเรานานนะครับมันไม่ได้อยู่กับเราแค่แบบเดือน2เดือนหรือ2ปี ซื้อรถ1คันครับผมเข้าใจเราทำมาหากินเนาะ เราอยากให้รถมันอยู่กับเรานานๆครับเลือกดีเลือกเกรด A ครับมาเลือกที่เพชรยนต์นะอยากใช้งานต่ออีก10ปี15ปีมาที่เพชรยนต์ได้นะครับมาตรฐานสูงครับเราได้รับรางวัลอันดับ1นะของธนาคารธนชาตินะรถเกรด A อันดับ1นะ แล้วก็เราเปิดทำการมา25ปีแล้วครับคันรถสวยเกรด A แบบนี้ให้พี่ๆนะครับแล้วผมรีวิวตรงไปตรงมาชัดเจนอยู่แล้วนะครับนี่รอยหนีบชุบเบาะสีอยู่ครบ นะครับสปอตเมนอาร์ข้างสภาพดีครับคันนี้ไม่ผิดหวังครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะ10ปี15ปีสบายๆชิวๆครับหลังโค้งหลังคาครับไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีรอยบุบใดๆนะครับดูเบาะเขาเด็กตึงไหม เบาะสภาพดีครับแน่นๆตึงๆเลยคอนโซลสวยครับนี่คือยังไม่ได้สปาภายในนะ เราล้างแค่ข้างนอกแล้วมาถ่ายให้พี่ๆดู หัวน็อตครับคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่าง สภาพดีนะครับรถกลางปีนะ รถกลางปี21นะครับแผ่นเพลทนะครับเดิมๆอยู่ครบเลยนะครับดึงสปอตเมนอาข้างให้ดูดีกว่า นะครับนี่ รถสวยครับไม่ผิดหวัง นะครับใครสนใจคันนี้รีบมาจัดมาทักได้ อัลติสครับปี21 519,000ครับผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาทแต่ถ้าคุณมีดาวค่างวดจะลดลงนะ อันนี้คือผมคิดแบบ rate เครดิตดีฟรีดาวนะครับผ่อน7ปีมาเช็คครับด้านข้างกัน เครื่องยนต์ครับ 1,600 ซีซี 4สูบครับ125ม้านะเพียงพอครับกับการวิ่งในกรุงเทพวิ่งออกต่างจังหวัดเพียงพอแล้วนะครับขนาดไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปครับนึกอะไรไม่ออกคุณบอกอัลติสครับขนาดกลางนะไม่ใหญ่ไปแบบแคมรี่ไม่กินน้ำมันแบบแคมรี่เบนซินนะแล้วก็ไม่ได้แบบเล็กไปแบบยาริสนะครับขับไม่อืดนะเครื่อง4สูบ 1,600 ซีซี 4 125ม้าหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับไฟหน้าเดิมเฉดเดิมหมดเลยเบ้าโช้คเดิมๆหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับสภาพกริบ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบๆนี่ซีลซิลิโคนรูระบายอากาศอยู่ครบๆเลยนะครับใครหาอัลติสสักคันนะครับเพชรยนต์ครับ มีให้พี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่า 40 คันถึง 50 คันนะแล้วแต่ช่วงนะครับ ช่วงนี้ก็มี 1.8 Sport นะ 1.8 Sport ปี 21 1.8 S Sport Option ปี 18 ก็มีนะ 400,000 ต้นๆเองนะครับอยู่แถวๆเนี้ยแหละนะแล้วก็ มี 1.6G นะครับโฉมเก่าโฉมใหม่มีเยอะเลย หาอัลติสมือ2สักคันครับทักมาได้เลยที่เพชรยนต์นะครับ วันนี้รีวิวให้ละเอียดแบบนี้ใครสนใจคันนี้ คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ กดเบอร์ 065 951 3374 Line @pek152 ครับ คันนี้สรุปให้ฟังนะครับ New Altis ปี 21 ครับ สภาพกริฟ 21 ผลิตกลางปีน้ำไมล์อยู่ 116,000 รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าครับ ฟรีดาวน์คันนี้คุณผ่อนอยู่ประมาณ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่6 8,700 8,800 ประมาณเนี้ย519,000 สนใจครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย วันนี้ประมาณนี้ดีกว่า ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ